แม่ช่วยเล่าประวัติ Feelis Skincare ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะว่าเนื่องจากตัวเองเนี่ยเจอปัญหาเกี่ยวกับฝ้านะคะแล้วก็ใบหน้าเนี่ยไม่หมองคล้ำนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงอยู่นะคะแต่ก็มันไม่ทำให้ฝ้าบนแก้มเราหายอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแต่งหน้าเนี่ยปัญหาเยอะมาก แบบประเภทแบบหนาแล้วก็ดูไม่เรียบเนียนดูไม่ธรรมชาตินะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรนะแต่ว่าก็ยังไม่เจอโชคดีค่ะที่มาเจอผู้เชี่ยวชาญท่านก็บอกว่าเอ้ยคุณลองมาใช้สมุนไพรไทยดูสิก็เลยเริ่มทดลองใช้นะคะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะพอเราได้ลองใช้เนี่ยมันก็ทำให้มั่นใจนะคะ จนใช้แล้ว มันหายอะนะคะมันมีอะไรที่อยู่ในใจก็เจอผู้คนเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นสิวเป็นฝ้าเจอหน้าใครเนี่ยนะคะก็คืออยากจะแนะนำอยากจะบอกก็เลยปิ๊งขึ้นมาว่าเฮ้ยเราเอาที่เราเคยใช้นี่แหละเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของเราดูจุดนี้แหละค่ะเป็นจุดที่ก่อเกิด Feelis นะคะก็คือด้วย
Feelis Skincare ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ปีนี้ก็ Feelis อายุ10 ปีพอดีค่ะ